มาดูข้อสี่กันต่อนะครับ ข้อนี้นะครับเป็นการหารนะครับเขาเอา สี่จุดสองห้า คูณ สิบ ยกกำลังห้านะครับหารด้วย สองจุดสองห้า คูณ สิบ ยกกำลังสามนะครับโอเคเดี๋ยวครูเอาโจทย์มาเขียนตรงนี้นะครับ สี่จุดสองห้า คูณ สิบ ยกกำลังห้า หารด้วยนะครับ สองจุดสองห้า คูณ สิบ ยกกำลังสาม โอเคนะครับขั้นตอนแรกที่ครูจะทำก็คือครูจะปรับไอ้ตัวเนี้ยนะครับไม่ให้มันอยู่ในรูปของอะไรของทศนิยมก่อนนะครับอ่าเดี๋ยวครูขอปรับนะ อ่าถัดมานะครับก็จะได้เป็นอะไร สี่ สอง ห้า คูณอะไร คูณสิบคูณสิบยกกำลังอะไรนักเรียนหนึ่ง สองมันคือเลื่อนออกกำลังลบสองโอเคอันนี้คือตัวนี้นะแล้วก็คูณสิบยกกำลังห้า อ่าที่เขาให้มาอยู่แล้ว หารด้วย นะครับ สอง สอง ห้าโอเค คูณตัวนี้เราเลื่อนออกไปสองตำแหน่งนะครับสิบยกกำลังลบสองเหมือนกันข้างล่างมันคูณสิบยกกำลังสามแต่ตรงนี้นะถ้าเกิดใครชำนาญเลื่อนจุดเนี่ยสามารถเลื่อนออกได้ทันทีเลยถูกไหมข้างบนเลื่อนออกสองข้างล่างเลื่อนออกสองแล้วก็ตัดกันได้ตัดกันแบบไหนนักเรียนมาดูตรงนี้ นักเรียนเห็นไหมข้างบนมีสิบยกกำลังลบสองข้างล่างมีสิบยกกำลังลบสองมันสามารถที่จะตัดกันได้อ่าตัดกันหายไป โอเคนะอ่านักเรียนมาดูตัวนี้เดี๋ยวเราขอคิดตัวนี้นิดนึงนี่สี่ สอง ห้ากับสอง สอง ห้ามันอะไรกันอยู่มันหารเดี๋ยวครูขอตั้งคิดเลขตรงนี้นะสี่ สอง ห้า หารด้วยอะไรสอง สอง ห้าครูขอตัดตัวเลขนะครับครูใช้สูตรคูณแม่ห้านะครับห้า แปด สี่สิบ โอเคนะเหลือเศษสอง ห้า ห้า ยี่สิบห้าได้เป็นแปดสิบห้านะข้างบนข้างล่างตัด ห้า สี่ ยี่สิบเหลือเศษสอง ห้า ห้า ยี่สิบห้าโอเค ตรงนี้นะเรายังใช้แม่ห้าตัดได้อีกนะครับครูตัดข้างบนก่อนนะห้า หนึ่ง ห้า โอเคเหลือเศษสาม ห้า เจ็ด สามสิบห้าข้างล่างใช้แม่ห้าตัดนะครับ ห้าอะไรห้า เก้า สี่สิบห้าโอเคฉะนั้นตัวเลขที่ออกมาก็คือสิบเจ็ดกับอะไรสิบเจ็ดกับเก้านะครับอ่าครูเอามาเขียนตรงนี้นะครับ เท่ากับ สิบเจ็ด ส่วนด้วยอะไร ส่วนด้วยเก้า นักเรียนดูตรงนี้ นี่ สิบ ยกกำลังห้ากับ สิบ ยกกำลังสาม มันทำอะไรกันอยู่ มันหารกันอยู่ใช่ไหม หารกันให้เอาเลขชี้กำลังมาลบกัน ก็จะได้กลายเป็นคูณกับอะไร สิบ ยกกำลังห้าลบสาม อ่า คำตอบที่ออกมาก็คือ สิบเจ็ด ส่วนด้วยเก้า คูณ สิบ ยกกำลัง ตรงนี้อะไร สิบ ยกกำลังสอง โอเค ได้ออกมาแล้วนะครับ อ่า เขียนให้รูปมันดูดีนิดนึงนะครับ ตรงนี้ก็จะกลายเป็น สิบเจ็ด คูณอะไร สิบ ยกกำลังสองก็คือ หนึ่งร้อย ใช่ไหม อ่า ตรงนี้หารด้วยเก้านะ อ่า โอเค ตรงนี้ก็จะกลายเป็น สิบเจ็ด แล้วก็มีศูนย์อยู่ สอง ตัว นะครับ อ่า หารด้วยเก้า เขียนรูปแบบนี้น่าจะดูดีกว่านะครับ ดูเป็นระเบียบ มากกว่า โอเค ตอบเลยนะครับ ตรงนี้